12 แนวคิดสมองคนรวยและคนจน จากหนังสือที่ชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านของ T. Harv Eker สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 คนรวยเชื่อว่าฉันสร้างชีวิตของฉันเอง ส่วนคนจนคิดว่าชีวิตมันบังคับฉัน เวลาคนรวยล้มเขาไม่พูดว่าเพราะโชคร้าย แต่พูดว่าฉันยังทำไม่ดีพอ เพราะเขาเชื่อว่าชีวิตอยู่ในมือของฉัน จะจนจะรวยจะสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลว มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฉันในแต่ละวัน ในขณะที่อีกคนเวลามีปัญหาก็จะพูดว่าก็เพราะเศรษฐกิจไม่ดี ก็เพราะสังคมไม่ยุติธรรม หรือเพราะว่าฉันไม่โชคดีเหมือนคนอื่น นี่แหละค่ะ คือความแตกต่างของสมองสองแบบ คนรวยจะมองเห็นพลังของการเลือก ส่วนคนจนจะมองเห็นพลังของโชค แต่ความจริงก็คือ โชคไม่ได้เลือกใคร มันแค่ยืนรอคนที่กล้าเลือกชีวิตของตัวเอง คนรวยรู้ว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตเปลี่ยน จะต้องเริ่มจากยอมรับว่าตัวเองคือสาเหตุของทุกอย่าง เพราะถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราคือสาเหตุ เราก็จะไม่มีวันเปลี่ยนผลลัพธ์ได้เลย จงจำไว้เลยนะคะว่าวันที่คุณยอมรับว่าทุกอย่างในชีวิตล้วนแล้วเกิดจากฉัน นั่นแหละค่ะ คือวันที่คุณเริ่มมีพลังเหมือนกับคนรวยแล้ว ข้อ 2 คนรวยเล่นเกมเพื่อชนะ ส่วนคนจนเล่นเกมเพื่อไม่ให้แพ้ คุณเคยเห็นไหมคะ คนที่ใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังไปหมด ไม่กล้าฝันไกล เพราะกลัวว่าจะผิดพลาด ไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวขาดทุน ไม่กล้ารัก เพราะกลัวเจ็บ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย นี่แหละค่ะ คือสมองที่ตั้งโปรแกรมไว้เพื่อเอาตัวรอด ไม่ใช่สมองที่เกิดมาเพื่อเอาชนะ ที่ฮาร์ฟเอเคอร์เขาบอกไว้นะคะว่าคนจนเล่นเกมเพื่อไม่ให้แพ้ แต่คนรวยเล่นเกมเพื่อให้ชนะ คนรวยไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวการล้มเหลว แต่เขาเข้าใจว่าการล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของชัยชนะ ทุกครั้งที่ล้มเขาได้เรียนรู้ ทุกครั้งที่เรียนรู้เขาได้เข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น ในขณะที่คนจนมักจะรอให้มั่นใจ 100% ก่อนเริ่ม แต่มันไม่มีวันนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าความมั่นใจไม่ได้เกิดมาจากการคิด แต่เกิดมาจากการลงมือทำ คนรวยลงสนามเพราะอยากชนะ ส่วนคนจนยืนข้างสนามเพราะกลัวแพ้ และสุดท้าย เกมชีวิตนี้มีแต่คนที่กล้าเล่นเท่านั้นที่จะได้รางวัล ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแค่เพื่อไม่ให้พลาด คุณก็จะไม่ชนะอะไรเลย แต่ถ้าคุณกล้าเล่นเพื่อชนะ แม้ว่าจะล้มเหลว คุณก็ยังอยู่ในเกมของผู้ชนะอยู่ดี ข้อ 3 คนรวยมองหาโอกาส ส่วนคนจนจะมองแต่อุปสรรค เวลาโอกาสเดินผ่านมา คนรวยจะถามตัวเองว่าทำยังไงถึงจะทำได้ แต่คนจนจะพูดว่า อันนี้ฉันยังไม่พร้อม มันต่างกันก็ตรงนี้แหละค่ะ คนรวยเห็นบันได ส่วนคนจนเห็นกำแพง บางคนเห็นปัญหาแล้วหยุด แต่คนรวยเห็นปัญหาแล้วเดินเข้าใส่ เพราะเขารู้ว่าทุกปัญหาคือบันไดขั้นใหม่ของชีวิต ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้ว่า โอกาสมักจะแต่งตัวเหมือนกับปัญหา คนส่วนใหญ่ก็เลยมองไม่เห็น เพราะมัวแต่บ่นว่าเหนื่อย ยาก หรือว่าเสี่ยง แต่คนรวยจะมองให้ลึกกว่านั้น เขาไม่ถามว่ามันยากไหม แต่เขาจะถามว่าคุ้มไหมที่จะลอง คนจนเห็นคนรวยแล้วพูดว่าดวงดี แต่คนรวยพูดว่าเขามองเห็นก่อน เพราะว่าความรวยไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือการฝึกสายตาให้มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม คุณเคยเจอไหมคะสองคนที่ยืนอยู่ที่เดียวกัน เห็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่คนนึงเห็นโอกาสทอง ส่วนอีกคนเห็นความเสี่ยงว่าจะพัง ทั้งที่ยืนอยู่โลกเดียวกันแท้ๆ เพราะว่าสุดท้ายโลกไม่ได้ให้สิ่งที่เราต้องการ แต่จะให้สิ่งที่เรามองเห็นและก็กล้าคว้าเอาไว้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิต จงเปลี่ยนสายตาที่มองโลกใบนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าอุปสรรคที่เคยกลัว คือโอกาสที่รอให้เราเดินเข้าไปคว้าเอง ข้อ 4 คนรวยโฟกัสสิ่งที่อยากได้ ส่วนคนจนโฟกัสสิ่งที่กลัว คนจนมักจะใช้ชีวิตเหมือนกับถือกล้องถ่ายรูปที่ตั้งโฟกัสผิด จ้องแต่ว่าอะไรจะพัง อะไรจะหาย อะไรจะล้มเหลว สุดท้ายสิ่งที่กลัวก็ปรากฏชัดขึ้นในชีวิตจริง แต่คนรวยเขามีสมองแบบเลเซอร์ โฟกัสไปที่สิ่งที่อยากได้ ไม่ใช่สิ่งที่กลัว เพราะเขารู้ว่าพลังงานนั้นจะไหลไปในที่ที่เขาให้ความสนใจ ถ้าโฟกัสที่ความจน สมองก็จะหาวิธีแค่อยู่รอด ถ้าโฟกัสที่ความรวย สมองก็จะหาวิธีสร้างรายได้ และสมองจะไม่เงียบ มันจะพยายามหาจนเจอเส้นทางนั้นจริงๆ ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้นะคะว่า สิ่งที่คุณให้ความสนใจจะขยายใหญ่ขึ้นเสมอ คนจนกลัวหนี้สินก็เลยเจอหนี้สินเพิ่ม คนรวยคิดถึงการสร้างทรัพย์สิน ก็เลยมีทรัพย์สินเพิ่ม มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือจิตใต้สำนึกที่ทำงานแทนคุณ ลองสังเกตชีวิตของคนอื่นดูนะคะ บางคนบอกว่าอย่าเจ็บ อย่าเจ๊ง แต่สุดท้ายก็เจ็บแล้วก็เจ๊งอยู่ดี เพราะเขาเอาความกลัวเป็นเข็มทิศ ในขณะที่คนรวยใช้เป้าหมายเป็นพลังขับเคลื่อน คนจนคิดถึงสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น คนรวยคิดถึงสิ่งที่อยากทำให้เกิด และเพราะแบบนั้นชีวิตของพวกเขาก็เลยไปคนละทางตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่กลัว โลกก็จะส่งสิ่งนั้นมาให้ซ้ำๆ แต่ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่อยากได้ โลกก็จะเริ่มเปิดทางให้คุณเห็นหนทางใหม่ทุกวัน ข้อ 5 คนรวยชื่นชมความสำเร็จของคนอื่น ส่วนคนจนอิจฉาความสำเร็จของคนอื่น เวลาคนรวยเห็นใครประสบความสำเร็จ เขาจะยิ้มแล้วบอกว่า ดีแล้วเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำได้เหมือนกัน เพราะว่าสมองของคนรวยนะคะ เขาจะมองความสำเร็จของคนอื่น เป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่สมองของคนจนจะสั่นสะท้านเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี หัวใจมันร้อนขึ้นมาทันที ทั้งที่อีกฝ่ายไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะลึกๆ เขารู้ว่าตัวเองนั้นไม่ได้ลงมือเท่าคนอื่น ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้ว่า เมื่อคุณอิจฉาความร่ำรวย คุณกำลังปิดประตูสู่ความร่ำรวยของตัวเอง เพราะว่าสมองของคนเรามันไม่โง่ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ชอบคนรวย จิตใต้สำนึกก็จะป้องกันไม่ให้คุณกลายเป็นแบบนั้น มันจะไม่ยอมให้คุณรวย เพราะมันคิดว่าการรวยคือสิ่งที่น่ารังเกียจ ลองสังเกตดูนะคะ คนที่เอาแต่บอกว่าคนรวยขี้โกง คนรวยเอาเปรียบ ชีวิตของเขาก็ไม่เคยได้เข้าใกล้กับคำว่ารวยเลยสักนิด เพราะทุกคำพูดที่ปล่อยออกจากปาก คือการโปรแกรมสมองให้ตัวเองกลัวเงิน คนรวยไม่กลัวที่คนอื่นจะเหนือกว่า เพราะเขาไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวเองเมื่อวานนี้ ถ้าคุณอยากรวยจริงๆ ให้ฝึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น เพราะว่าการยินดีนั้นคือสัญญาณที่บอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับความสำเร็จในแบบของฉัน ข้อ 6 คนรวยคบกับคนที่คิดบวกและก็ประสบความสำเร็จ ส่วนคนจนคบกับคนที่บ่นและก็ดึงพลัง ที่ฮาร์เบเกอร์บอกไว้ว่า พลังของคนรอบตัวคุณจะกลายเป็นพลังในชีวิตคุณ คนรวยรู้ดีว่าเราคือผลรวมของคน 5 คนที่เราอยู่ใกล้ที่สุด ถ้าคุณอยู่ใกล้คนขยัน คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีไฟ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนขี้บ่น คุณก็จะเริ่มบ่นตามโดยไม่รู้ตัว สมองของคนจนมักจะเสพพลังลบจากคนรอบข้าง ฟังคำบ่นทุกวัน ฟังข่าวร้ายทุกเช้า จนสมองเชื่อว่า โลกนี้แย่ไปหมด แต่คนรวยเขาปิดเสียงนั้น แล้วเปิดวงสนทนาใหม่ เขาเลือกฟังคนที่พูดเรื่องเป้าหมาย โอกาส และก็การเติบโต ลองสังเกตดูชีวิตตัวเองตอนนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่กับคนที่พูดแต่เรื่องความล้มเหลว คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จนั้นมันไกลเกินเอื้อม แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่พยายามจะเติบโต คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จเป็นไปได้ พลังงานของคนรอบตัวก็เป็นเหมือนกับกระจก อยู่กับคนที่ส่องให้เห็นศักยภาพ คุณก็จะอยากวิ่ง อยู่กับคนที่ส่องให้เห็นข้อจำกัด คุณก็จะอยากหยุด คนรวยเลือกเพื่อนด้วยความตั้งใจ เพราะเขารู้ว่าวงสนทนาที่ดี คือการลงทุนที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดในชีวิต ข้อ 7 คนรวยรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ส่วนคนจนจะโทษสิ่งอื่น คนรวยไม่เคยบอกว่าฉันจนเพราะโชคไม่ดี แต่จะพูดว่าฉันยังไม่เก่งพอที่จะรับมือกับโชคร้ายนั้น เพราะเขารู้ว่าตราบใดที่ยังโยนความผิดให้กับคนอื่น เราก็โยนพลังในการเปลี่ยนชีวิตทิ้งไปด้วย คนจนเวลาพลาดนะคะ ก็มักจะหาคนมารับผิดแทน บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี หัวหน้าไม่เห็นค่า พ่อแม่ไม่สนับสนุน แต่คนรวยจะถามตัวเองว่า ฉันพลาดตรงไหน และจะไม่พลาดอีกได้ยังไง ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้นะคะว่าเมื่อคุณโทษสิ่งอื่น คุณก็ได้ยกพลังทั้งหมดให้สิ่งนั้นครอบงำชีวิตคุณ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเศรษฐกิจเป็นคนผิด แล้วคุณจะเปลี่ยนอะไรได้ ไม่ได้เลยค่ะ เพราะคุณไม่ได้เป็นเจ้าของเศรษฐกิจ แต่ถ้าคุณยอมรับว่าฉันยังไม่เข้าใจเกมนี้ดีพอ คุณก็จะเริ่มหาทางเรียนรู้ หาทางปรับตัว และวันหนึ่ง คุณก็จะชนะเกมนั้นได้ คนรวยเข้าใจว่าความรับผิดชอบไม่ใช่ภาระ แต่มันคือพลังของผู้ควบคุมชีวิต ในขณะที่คนจนอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น แต่ไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลย ในวันที่คุณเลิกโทษทุกอย่างแล้วพูดว่า ฉันคือคนที่ขับเคลื่อนชีวิตของตัวเอง วันนั้นแหละค่ะ คือวันที่พลังเริ่มกลับมาอยู่ในมือของคุณอย่างแท้จริง ข้อ 8 คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือ ส่วนคนจนมองเงินเป็นปัญหา หลายคนโตมากับประโยคที่ว่า อย่าพูดเรื่องเงินมันไม่ดี อย่าอยากรวยเลย เดี๋ยวก็โลภ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของสมองที่ปิดกั้นความมั่งคั่ง ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้ว่า เงินคือพลังงานกลางๆ มันไม่ดีหรือชั่ว อยู่ที่มือของคนถือจะใช้มันยังไง คนรวยรู้ว่าเงินคือเครื่องมือ มันสร้างโรงเรียนได้ มันช่วยคนได้ มันทำให้เรามีอิสระได้ และมันก็ทำให้เราสามารถเลือกชีวิตที่ต้องการได้ แต่คนจนมองเงินเป็นต้นเหตุของปัญหา เพราะว่าเงินนั่นแหละที่ทำให้ทะเลาะกัน เพราะว่าเงินนี่แหละทำให้คนโลภ ทั้งที่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่เงินเลยค่ะที่ทำให้คนเปลี่ยน แต่สมองที่ไม่รู้วิธีในการใช้เงินต่างหากที่ทำให้ชีวิตพัง คนรวยไม่กลัวที่จะพูดเรื่องเงิน เขาเรียนรู้เข้าใจ และก็บริหารมันเหมือนกับนักบินที่ควบคุมเครื่องบิน แต่คนจนกลัวแม้แต่จะเปิดบัญชี เพราะสมองฝังความเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งที่อันตราย ลองคิดง่ายๆ ถ้าเรากลัวว่าเราจะรวย เราจะอยากหามันไหมคะ แน่นอนว่าไม่ เพราะว่าจิตใต้สำนึกจะดึงคุณกลับไปให้อยู่ในจุดที่รู้สึกปลอดภัย แม้ว่าจะต้องจนเหมือนเดิมก็ตาม เงินไม่ใช่ปีศาจ มันคือกระจกสะท้อนตัวตนของเรา ถ้าคุณใช้มันด้วยความเข้าใจ เงินก็จะขยายชีวิต แต่ถ้าคุณกลัวมัน มันก็จะหายจากมือของคุณไป ข้อ 9 คนรวยเลือกค่าตอบแทนตามผลงาน ส่วนคนจนเลือกค่าตอบแทนตามเวลา สมองคนรวยเข้าใจความจริงข้อหนึ่งก็คือ เวลาไม่ได้ทำให้รวย มูลค่าต่างหากนะคะที่ทำให้เรารวย คนจนมักจะอยากได้เงินเดือนเพิ่ม แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า ฉันสร้างมูลค่าเพิ่มให้ใครได้หรือยัง พวกเขามักจะบอกว่าฉันทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ทำไมยังไม่รวยสักที แต่คนรวยจะถามกลับนะคะว่า ใน 8 ชั่วโมงนั้น ฉันสร้างอะไรที่ขยายผลได้บ้าง ที่ฮาร์ฟเอเคอร์เขาบอกไว้ว่า คนรวยวัดค่าชีวิตจากผลลัพธ์ที่สร้างได้ ส่วนคนจนวัดค่าชีวิตจากเวลาที่ใช้ไป เพราะว่าเวลามีอยู่อย่างจำกัด แต่มูลค่านั้นไม่มีเพดาน คนรวยจึงสร้างระบบ สร้างผลงาน สร้างผลลัพธ์ที่ยังทำเงินได้แม้ว่าเขาจะไม่อยู่ตรงนั้น คนจนจึงยึดติดกับรายได้ประจำ แต่คนรวยสร้างรายได้ที่ขยายตัว รายได้ประจำคือสิ่งที่หยุดเมื่อคุณหยุด แต่รายได้ขยายตัวคือสิ่งที่ยังเดินต่อแม้ว่าคุณจะพัก ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณยังขายเวลาอยู่ คุณก็จะติดอยู่ในวงกลมของความเหนื่อย แต่ถ้าคุณเริ่มขายผลงาน คุณก็จะเดินเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่ง เพราะคนรวยไม่สนว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง เขาสนว่าสิ่งที่เขาทำในชั่วโมงนั้น มันสร้างผลลัพธ์ได้กี่เท่า เมื่อคุณเริ่มคิดแบบเจ้าของ คุณจะไม่ถามว่าได้เงินเท่าไหร่ต่อชั่วโมง แต่จะถามว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันโตขึ้นเท่าไหร่ และทำให้คนอื่นได้ประโยชน์แค่ไหน นั่นแหละค่ะคือวิธีคิดของคนรวย สร้างคุณค่าก่อนแล้วเงินจะไหลมาเอง ข้อ 10 คนรวยให้เงินทำงาน ส่วนคนจนทำงานแลกเงิน ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างสมองคนรวยกับคนจนก็คือ ใครเป็นคนทำงานให้ใคร คนจนทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยให้เงินทำงานแทน ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์คือพนักงานของคุณ จงส่งพวกมันไปทำงาน และก็อย่าให้มันนั่งเฉยอยู่ในบัญชี คนจนได้เงินแล้วรู้สึกว่าต้องรีบใช้ เพราะกลัวจะหายไป แต่คนรวยได้เงินแล้วรู้สึกว่าต้องรีบวางแผน เพราะรู้ว่ามันคือเมล็ดพันธุ์ เขาไม่ได้มองเงินเป็นแค่ธนบัตร แต่เห็นว่าเป็นพลังงานที่ต้องขยายตัว เขาใช้มันสร้างธุรกิจ ลงทุน ซื้อสินทรัพย์ หรือแม้แต่ซื้อเวลาคืนมาให้ตัวเอง ส่วนคนจนใช้เงินซื้อสิ่งที่อยากได้ในตอนนี้ จบแล้วก็หมดไป ไม่มีอะไรต่อยอด แต่คนรวยใช้เงินซื้อสิ่งที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม ลองถามตัวเองดูนะคะ ทุกบาทที่คุณใช้มันสามารถขยายหรือมันจบลงแค่นั้น ถ้ามันขยายมันคือการลงทุน แต่ถ้ามันจบมันคือการจ่าย คนรวยสร้างระบบที่ให้เงินทำงานแทนเขา เพราะเขารู้ว่าร่างกายไม่สามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมง แต่เงินสามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมงโดยที่ไม่หยุดพัก คนจนเหนื่อยเพราะใช้แรง คนรวยสบายเพราะใช้สมองสร้างระบบ คนจนหมดแรงแล้วหมดเงิน คนรวยหมดแรงแล้วเงินก็ยังเดินต่อได้ เงินไม่เคยทรยศใคร มันแค่ไปอยู่ในมือของคนที่เข้าใจมันมากกว่า ข้อ 11 คนรวยกล้ารับความเสี่ยง ส่วนคนจนหนีความเสี่ยงทุกทาง คนจนมักจะอยากได้ผลลัพธ์แบบใหม่ แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิม อยากรวยแต่กลัวขาดทุน อยากเริ่มธุรกิจแต่ก็กลัวล้ม อยากเปลี่ยนงานแต่กลัวไม่มั่นคง สุดท้ายชีวิตก็เลยนิ่งเหมือนกับน้ำที่ขังแล้วก็เริ่มมีกลิ่น ในขณะที่คนรวยรู้ดีว่า ความเสี่ยงคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้ว่า ความเสี่ยงที่คำนวณได้ คือบันไดที่พาไปสู่ความมั่งคั่ง คนรวยไม่ได้กระโดดโดยไม่คิด แต่เขาศึกษาเตรียมตัวแล้วก็กระโดดจริง เพราะเขารู้ว่าความกลัวจะไม่มีวันหายไปไหน จนกว่าเราจะได้เดินผ่านมันไปเอง ส่วนคนจน เขาเลือกที่จะอยู่ใน comfort zone เขาสบายดีมากค่ะ แต่ก็ไม่ก้าวหน้าไปไหน อยู่ในที่เดิมๆ เพราะว่ากลัวที่ใหม่ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าความปลอดภัยที่แท้จริงคือการเติบโต ในโลกนี้นะคะ ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ผ่านความกลัว ต่างกันแค่บางคนให้ความกลัวหยุดเขา แต่บางคนใช้ความกลัวเป็นพลัง ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณอยากจะข้ามแม่น้ำแต่กลัวเปียก คุณก็จะยืนอยู่ฝั่งเดิมไปตลอดชีวิต แต่คนรวยถึงแม้ว่าจะกลัว เขาก็ยังลงน้ำอยู่ดี เพราะเขารู้นะคะว่าอีกฝั่งคือสิ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิต ความกล้าไม่ได้หมายถึงไม่กลัว แต่มันคือการเดินต่อทั้งๆที่ยังกลัว เพราะว่าความกลัวไม่ได้หยุดคุณได้ นอกจากคุณจะยอมให้มันหยุดตัวคุณเอง ข้อ 2. คนรวยเรียนรู้ตลอดเวลา ส่วนคนจนคิดว่าตัวเองรู้แล้ว ทีฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้นะคะว่า คนรวยลงทุนในสมองก่อนลงทุนในทรัพย์สิน เพราะเขารู้ว่าสมองนั้นคือเครื่องผลิตเงินที่ไม่มีวันพัง แต่คนจนพอได้เงินก้อนแรกก็จะรีบซื้อของ ส่วนคนรวยพอได้เงินก้อนแรกก็จะรีบซื้อความรู้ คนจนหยุดเรียนตั้งแต่วันที่จบมหาวิทยาลัย แต่คนรวยเรียนรู้ต่อทุกวันหลังจากนั้น เพราะเขาเข้าใจว่าโลกนี้เปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่จะใช้ความรู้เก่าๆเอาตัวรอดได้ คนรวยไม่กลัวการยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ แต่คนจนกลัวถูกมองว่าโง่ เพราะว่าสมองของคนจนไม่อยากถูกท้าทาย ส่วนสมองของคนรวยก็โหยหาความเข้าใจใหม่ คนรวยเขาอ่านหนังสือ ฟังคนเก่งกว่า ไปสัมมนาลงเรียนคอร์สใหม่ๆ ไม่ใช่เพราะว่าเขาว่าง แต่เพราะเขารู้ว่าความรู้นั้นคือเชื้อเพลิงของความมั่งคั่ง ลองสังเกตดูนะคะ คนที่จนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าฉันรู้แล้ว แต่คนที่รวยมักจะบอกว่าเล่าอีกสิ พูดมาอีกสิ ฉันอยากจะเข้าใจให้ลึกกว่านี้ เพราะว่ายิ่งรู้มาก เขายิ่งเห็นโอกาสมาก คนจนกลัวเสียหน้าเวลาเรียน แต่คนรวยกลัวเสียโอกาสเวลาไม่เรียน และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่สมองของพวกเขาไม่เคยเท่ากัน สุดท้ายความรู้ไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ มันจะซึมเข้ากลายเป็นทักษะ ทักษะก็จะกลายเป็นเงิน และเงินก็จะกลายเป็นอิสรภาพ เงินอาจจะหมดได้ แต่สมองที่รวยไม่มีวันหมดค่า เพราะถ้าคุณมีสมองที่เข้าใจวิธีในการสร้างเงิน ต่อให้เริ่มจากศูนย์อีกกี่ครั้ง คุณก็จะรวยได้เสมอค่ะ สุดท้ายนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าคนจนใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอด แต่คนรวยใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะตัวเอง คนจนโฟกัสที่ความกลัว แต่คนรวยโฟกัสที่โอกาส คนจนรอเวลาที่เหมาะสม แต่คนรวยสร้างเวลาขึ้นมาเอง และความแตกต่างทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ ไม่ได้อยู่ที่โชค ไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่สมองที่คิดแบบผู้ชนะ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม เพราะว่าสมองของคนรวยไม่ใช่ของคนที่เกิดมาพิเศษ แต่มันคือสมองของคนธรรมดาที่กล้าเรียนรู้ และก็กล้าลงมือทำมากกว่านั่นเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันด้วยนะคะ